นันคูณวันนี้เราจะลองให้ดูครับเบรกล็อกทั้งสี่ล็อกแล้วให้วินล็อก หมื่นสองพัน ปอนด์ Fast Seven ลากบนพื้นปูนจะดึงไหวไหมไปดูครับเห็นไหมครับยางลากไปทั้งคันเสียงหวีดนี่คือกำลังจริงๆไม่มีสะดุดเลย
ทุกคน Rockfast เจ็ด หนึ่งหมื่นสองพัน ปอนด์นะครับ Rockfast เจ็ด หลังจากชมความเร็วกันแล้ว คราวนี้เรามาชมความแรงกันบ้างครับ อันนี้ต้นแบบครับต้นแบบ ยังไม่รู้ยังยังยังต้องปรับปรุงครับ อันนี้ยังเป็นงาน handmade อยู่ครับ ยังไม่สวยพอนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะลองดึงจริงครับ งานน้องปลื้อ open ไฟครับ คือไฟเท่าไหร่ก็ได้ยัดเข้าไปเลย แล้วก็ฟรีลมก็ได้ด้วย อ้าวฟรีลม เสียงเปิดปั๊มลมนะครับ นี่ฟรีแล้วนี่เบาขนาดไหนทุกคน นี่เรากำลังจะนำเชือกเนี่ยเบาๆเลยครับ สบายๆเลยโน่นเราตามไป ต้นไม้อยู่นู่นนะครับ ทุกคนเกียร์ อ่าดึงกระตุกหน่อย นี่ดึงกระตุกแล้วมันจะล็อกอย่างนี้นะครับ ติดเครื่องช่วยนะครับ นะ เพราะว่าเสียงเครื่องมันทำให้เข้าไปในโทรศัพท์เชือก แล้ว ไม่อยู่ ไม่อยู่ สงสัยต้องติดเครื่องแล้ว เบรกไม่อยู่ อ่าโอเคดีขึ้น แต่ก็ยังหมุนอยู่ล้อยังเดินอยู่บางล้อ ติดเครื่องช่วยทุกคนเพราะว่าเบรกล้อไม่อยู่ครับ อ้าว ไม่อยู่แล้ว หมุนขึ้นเท่าไหร่ ยี่สิบแปดเหรอตอนกดขึ้นเท่าไหร่ ยี่สิบแปดอยู่ที่เดิมอย่างเงี้ย ไม่ลงเลยเหรอ คลายเครื่องจอดก่อน คือร่องรอยครับร่องรอยที่เราเบรกล้อตายเมื่อสักครู่นี้เอง เดินมาไกลเหมือนกันครับ แต่ว่าเขา open ไฟครับเราก็เลย เราก็เลยจัดการได้เต็มที่ครับ ไฟมีเท่าไหร่ก็ยัดกันเข้าไปครับนี่ฮะตามเป็นทางมาเลยนะครับทุกคน เนี่ยครับ จะถูกดึงปัดเข้าไป เพราะว่าต้นไม้เป็นทางขวาครับมันก็เลยดึงรถไปทางขวา ล้อตายยาวมาด้านข้างเลยครับนี่แล้วเราก็มาหยุดตรงนี้ครับ ไม่ไปต่อต้นไม้อยู่ข้างในนู่น